ตอนนี้นะครับครูจะให้พวกเราเนี่ยนะครับนำสินค้าจริงๆ ทุกคนต้องมีแบรนด์สินค้าจริงๆแล้วตอนนี้นะครับครูจะให้พวกเราทำ โปรโมชั่นนะครับทำโปรโมชั่นหรือตัวสินค้าเมื่อกี้นะครับมีเรื่องของการบอกรายละเอียด เหมือนกับตัวพานุพงศ์เมื่อกี้เขาทำแค่กระดาษแค่รูปเดียวแต่เขาจะบอกอะไรบ้างราคา สรรพคุณ ฉะนั้นเราทำเป็นวิดีโอนะครับให้ทำเป็นวิดีโอ ถ้าเป็นไปได้เราใช้คลิปเสียงเราก็ได้นะครับใส่เข้าไปด้วย ถ้าใครไม่มั่นใจก็ไม่ต้องก็ได้นะครับแต่ถ้าเราอยากใส่วิดีโอที่เป็นคลิปเสียงใส่เข้าไปด้วยก็โอเคให้เราไปดูตัวอย่าง ของการรีวิวสินค้าหรือโปรโมชั่นสินค้า นะครับ ของเพจอื่นก็ได้แล้วเอามาทำตามของเขามาทำตามเขาก่อนซึ่งการทำตามเนี่ยใช่ว่าเราจะเลียนแบบเขาทุกอย่างแต่เป็นการเริ่มต้นนะครับในการที่จะเรียนรู้นะครับในการทำ อย่างคนที่ทำเพจเกี่ยวกับเสื้อผ้า ให้พวกเราหาตัวเสื้อผ้ามา1ตัวหรือว่า1แคมเปญ ตอนนี้เรามีเสื้อผ้าตัวนี้นะเราทำ1แคมเปญก่อน เราจะทำยังไง หรือบางคนขายเสื้อผ้าที่มันเป็นลักษณะแฟชั่นแต่มันไม่ได้เป็น ตัวหนึ่งเป็น แบบหนึ่งมีหลายตัวนะครับแต่มันมีแต่ละแบบแต่ละแบบแยกกันอันนี้ก็ไม่เป็นไรแต่เราเอามาซ้อนกันได้เอามาทำโปรโมทด้วยกันได้นะครับ ฉะนั้นให้พวกเรานะครับไปทำวิดีโอเมื่อกี้เราทำมาแล้วแหละแต่ รายละเอียดที่ครูให้พวกเราไปเพิ่มเติมคืออะไร ดูของพานุพงศ์เป็นตัวอย่างเมื่อกี้มีรายละเอียดอะไรบ้างข้อความที่บอกถึงตัวสินค้า ข้อความที่บอกถึง สรรพคุณ ข้อความที่บอกถึง ราคาสินค้าหรือโปรโมชั่นณตอนนี้แล้ว สิ่งจูงใจมี4ตัวนะครับ1อะไรนะเมื่อกี้ชื่อสินค้า2ตัวสรรพคุณสินค้า3ราคาสินค้า4สิ่งจูงใจ เป็นข้อความหรือเป็นอะไรก็ได้นะครับประมาณ4อย่างนี้นะครับให้เราไปทำมาหรือไม่ทำตามของครูก็ได้แต่เธอคิดว่า เธอจะนำเสนอเพราะว่าสินค้าแต่ละตัวเนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับในการทำโปรโมชั่น หรือนำเสนอสินค้าเนี่ยนะครับมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วเราก็เอาตามสภาพของสินค้าเรา ว่าเอ้ยมันเป็นแนวนี้นะเราจะต้องทำออกมาลักษณะไหนฉะนั้นคุณเชื่อว่าเราก็คงจะมีตัว เพจนะครับที่เราสินค้าที่เราสนใจ นะครับ พอได้ไหม พอได้ไหมครับ ถ้าไม่ตอบแสดงว่าได้ ใครที่คิดไม่ออกเลยตอนนี้ใครที่คิดไม่ออกเลยฉันจะขายอะไรดีวะ แนวคิดเหมือนพานุพงศ์เมื่อกี้ก็คือการเข้าไปเพจสินค้า ที่เขาสนใจ เธอ search ไปเลยนะครับ search ไปในเพจของ Facebook เราว่าเราสนใจสินค้าอะไรประเภทแบบไหนมันจะมาตึมเลยครับ มันจะออกมาปรึ๊ดเลย เธอไม่ ชนะแต่จะบล็อกนะครับมันจะออกมาหมดเลยฉะนั้นเราเข้าไปดูสินค้า ว่าเราจะขายอะไร ฟังครูให้ดีนะครับตอนนี้ครูให้พวกเราไปดูสินค้าที่เราจะขายจริง แต่ถ้าเธอสร้างเพจสินค้าที่เป็นตัวอาหารเสริมเข้ามาแล้วเมื่อกี้ เธอจะทำตัวนี้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเอ้ยที่ทำส่งครูครั้งแรกเนี่ยเอ้ยมันไม่โดนว่ะ มันไม่มีสินค้าอะไรที่จะมาขายจริง มันยังไม่โดน มันยังทำจริงไม่ได้ มันยังทำจริงไม่ได้ฉะนั้นตอนนี้ครูจะให้เราทำจริงโดยหาสินค้าที่เป็นแบรนด์ที่เราจะขาย ที่เราสนใจมาหนึ่งแคมเปญ มาหนึ่งแบรนด์ก่อน แล้วเราสามารถที่จะสร้างเพจใหม่สร้างได้ไหมครับ ได้ไหมได้ส่วนเพจตัวเก่าเราก็เก็บไว้นั่นแหละอันนั้นคือเพจแรกที่เราเรียนรู้ ต่อไปเพจใหม่ก็คือสินค้าแบรนด์ของเราจริงๆ การที่เราขายสินค้าแบรนด์ที่เรารับเขามา ถามว่าเราสามารถใช้ ตัวโปรโมชั่นที่เขามีอยู่ เอามาลงได้ไหมได้ เพราะว่าเขาทำไว้แล้วเนี่ยแคมเปญนี้ก็ทำไว้แล้ว ซื้อ1แถม1หรือราคานี้ก็ทำมาแล้วนะครับเราก็สามารถใช้ของเขาได้แต่ถ้าเรามีการตลาด แนวคิดทางการตลาดที่เราจะเราจะเอาลูกค้าเรานะครับกลุ่มของเป้าหมายเราแบบนี้เราก็เอามาทำแคมเปญใหม่ คือมาสร้างโปรโมชั่นใหม่ สร้างตัว เพจไอตัวหน้าคอมเมนต์ใหม่ตัวสินค้าใหม่ นะครับแต่เราตัดต่อเอามาเหมือนที่เราทำจาก Canva นั่นแหละนะครับเพิ่มพวกนี้ไป4อย่าง หรือไม่4อย่างก็ได้แล้วแต่สินค้าเราก็เป็นวิดีโอแต่ขอให้เป็นสินค้าที่เราจะทำธุรกิจจริง ย้ำนะครับ ย้ำ part ต่อไปคือเป็นสินค้าที่เราจะขายจริง โอเคไหมครับทุกคน ขอเสียงหน่อยครับทุกคน
มันจะรอดบ่ครับ
แหมเธอชอบเอาปัญหาและอุปสรรคมาไว้ก่อนยังไม่ได้ลองเลยนะครับ ยังไม่ได้ลองเลยเหมือนเพจที่ทำแหละอุ้ยมันจะได้เหรอครับครูมันจะได้เหรอก็ไม่ได้ยากอะไรสร้างเพจสร้างได้แล้วตอนนี้ ตอนนี้ให้เวลาทั้งอาทิตย์ให้เวลาทั้งอาทิตย์ไปหาสินค้าที่จะขายจริงสบู่ ยาสีฟัน ครีม เสื้อผ้า อะไรก็ได้ ฉะนั้นอาทิตย์หน้านะครับ เดี๋ยวครูจะทำที่อัปโหลดนะครับเพจใหม่ให้กับพวกเราส่งแล้วอาทิตย์หน้าเราก็จะมานำเสนอแบบนี้แหละอีก นำเสนอในรูปแบบที่ว่าเราเจอสินค้าตัวนี้ จากไหน ถ้าใครขายได้เลยขายเลยนะครับไม่ต้องรอครูขายเลยเหมือนพานุพงศ์ขายเลยแล้วเอาเพจนั้นน่ะมานำเสนอวันนั้น นะครับใครทำได้ก่อนทำเลยนะครับ แต่ตอนนี้โจทย์ก็คือสำหรับคนที่คิดไม่ออกว่าเอ้ยถ้าฉันจะขายอะไรจริงๆล่ะเอาเรียนมาแล้วครูให้สร้างเพจเอ้าไม่ได้เอาไปใช้งานจริงเลยอ่ะมันจะมีประโยชน์อะไรถูกไหมครับ นึกภาพออกไหม ครูให้สร้างเพจแต่ไม่ได้เอาไปใช้งานจริงเลยมีประโยชน์อะไรถามว่าครูสอนไปครูภูมิใจไหมไม่ แต่ถ้าครูสอนไปแล้วปุ๊บโอเคเฮ้ย ฉันมีรายได้จากตรงนี้ว่ะ เอ้ยฉันขายของได้แล้วว่ะ ฉันส่งสินค้าได้แล้วอ่ะถึงมันไม่มากแต่ฉันทำได้แล้วอ่ะนั่นเป็นสิ่งที่ครูคิดว่าครูสอนเราแล้วประสบความสำเร็จสำหรับตัวครู นะครับเพราะเราเหมือนกันนะครับ ต้องลองนะครับต้องลอง วันนี้โจทย์ครับ1ไปค้นหาสินค้าที่เราจะขายจริง ตอนนี้คือครูจะให้เราขายจริง นะครับขายจริงๆ โอเคนะ ใครคิดว่าไม่ได้ ก็ยังไม่ลองไง ยังไม่ลอง นะครับ โอเค สินค้าขายจริงๆนะครับ อย่างน้อยต้องมี1แบรนด์1แคมเปญ นะครับ เหมือนเมื่อกี้อะไรเพื่อนขาย กระชายดำสกัดอะไรของเขาเหมือนของสุดารัตน์เนี่ยสามารถขายจริงได้ไหมผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ได้ค่ะ
ได้ไหมตอนนี้มีที่มาที่ไปของเพจนี้ไหมที่เราจะรับสินค้ามา
ยังค่ะยัง
ยัง ถ้าเกิดว่าตัวแคมเปญนี้นะครับถ้าเราจะเป็นตัวแทนที่รับจากตัวแทนปุ๊บถ้ามันราคาสูงเกินไป ทุกคนเลยนะฟัง ถ้าแคมเปญนี้มันราคาสูงเกินไปสินค้าตัวนี้เวลาที่เรารับมาปุ๊บมันอาจจะต้องมีการรับสินค้าทีละ 1,000 ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยสมมตินะครับอย่างน้อยเท่าไหร่อย่างน้อย1โหล2โหลเอามาขาย ฉะนั้นให้เรารวมกลุ่มกันก็ได้ รวมกลุ่มกันหมายถึงว่าเราจะขายสินค้าแบรนด์ตัวนี้เหมือนกันแต่อย่าเยอะนะไม่ใช่แบบหนึ่งคน เอ้ย ทั้งห้องเนี่ยสินค้าแค่ตัวเดียวนะครับไม่ใช่ อย่างน้อยก็2คน เหมือนกับเราทำธุรกิจร่วมกันนั่นแหละเราไปรับมา รับมาแล้วเราช่วยกันขายแต่สร้างเพจคนละเพจ อย่างนี้ก็ได้นะครับ เหมือนกับว่าเธอไม่มีเงินลงทุนน่ะไม่มีเงินลงทุนว่าจะไปเอาของ มาขายก่อนน่ะ เพราะว่าตัวสินค้าบางตัวมันแพงใช่ไหมมันสูงถ้ามันสูงมากเราก็หาสินค้าตัวที่มันไม่สูงมาก เช่นสบู่ครีมเราพอมีเงินลงทุนบ้างนะครับถ้าไม่มีก็โอเครวมหุ้นกับเพื่อนก่อนก็ได้แล้วก็เอาสินค้าตัวเดียวกันมาขาย โอเคไหมครับแล้วก็มาแยกจัดการเพจใครเพจมัน นะครับ พอเข้าใจไหม รุ่งฤดีพอเข้าใจไหมครับ
เข้าใจค่ะ
โอเคนะครับฉะนั้น วันนี้นะครับงานของเราก็คือไปหาสินค้าแบรนด์ที่เราจะขายจริงๆแบรนด์ที่เราจะขายจริงๆแล้วทำโปรโมชั่นทำแคมเปญออกมานะครับเธอจะเลียนแบบ ตัวแบรนด์สินค้าที่เธอไปเอามาก็ได้ แต่ต้องมีของเราด้วยนะครับต้องมีที่เราทำเป็นวิดีโอมีเป็นโปรโมชั่นของเราด้วยนะครับเราอาจจะเอารูปของเขาที่เขาทำโปรโมชั่นสำเร็จแล้วก็ได้ เอามาวางไว้ แต่เราทำเป็นวิดีโอสไลด์แล้วก็ ทำเป็นข้อความอย่างเงี้ยนะครับ คุณเชื่อว่าพอเราทำได้เพราะว่าขนาดเพจเราสามารถที่จะไปจัดการเรื่องของการสร้างปกได้แล้วจากโปรแกรมสำเร็จรูปหรือแอปพลิเคชันนะครับในสมาร์ทโฟนหรือใน แอปต่างๆนะครับแล้วก็โลโก้ ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะทำได้นะครับพวกนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะเพจก็สามารถสร้างใหม่ได้ตลอดเวลาขึ้นอยู่กับสถานการณ์ขึ้นอยู่กับสินค้าหรือว่าแคมเปญที่เรานำเข้ามา สินค้าตัวแรกเรานำปากกาเข้ามาขายมันอาจจะไม่ปังก็ได้ แต่เราไปเจอสินค้าตัวใหม่มาคือครีม เราขายครีมได้ นะครับ ทีนี้เธออาจจะไม่ได้เรียนก็ได้ไม่ได้หลับได้นอนเลยไม่ได้ทำการบ้านส่งครูเลยเพราะว่าอะไรมัวแต่แพ็คสินค้าส่งนะครับ เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้นะครับ โอเคนะครับงั้นวันนี้ก็ ไว้แค่นี้นะครับไว้แค่นี้แล้วก็ พอเราไป จัดการตามมอบหมายงานที่ครูมอบหมายไว้นะครับเดี๋ยวครูจะส่ง ลิงก์นะครับในการส่งเพจ สำหรับ ตัวใหม่แคมเปญตัวใหม่ให้ส่งให้ครูนะครับตัวนี้คือจริงนะครับตัวจริงเราได้ทดลองแล้วแหละหรือใครจะไปแก้ไขในเพจเดิมก็ได้ไม่เป็นไรหรือเราจะสร้างใหม่ก็ได้ ก็ไม่เป็นไรแต่ส่งลิงก์ให้ครู พร้อมกับแคมเปญตัวใหม่นะครับวันอาทิตย์หน้า วันจันทร์หน้าก็นำเสนอแบบนี้ฉะนั้นวัน จันทร์หน้านะครับครูจะเรียนเชิญนะครับผู้บริหาร ท่านผู้อำนวยการและก็รองผู้อำนวยการเข้ามานิเทศการสอนด้วย มาฟังผลลัพธ์ที่เราเรียนแล้วเราได้อะไร เรากำลังจะมีอะไรนะครับตอนนี้เพราะว่าครูยังไม่ได้รับการนิเทศนะครับจากผู้บริหาร พวกเราเข้าไปเรียนในรายวิชาที่เราเรียนเนี่ยมีผู้บริหารเข้าไปนิเทศหรือยัง ไปเรียนด้วยกับเราหรือยัง มีวิชาไหนบ้างแล้ว ยังใช่ไหม
ยังค่ะ
โอเคงั้นก็เป็นวิชานี้นะครับเดี๋ยวจะเป็นวิชานี้อาทิตย์หน้าวันจันทร์เอ้ยวันอังคารเจอกันก็คือลักษณะนี้ทุกคนมานำเสนอ ตัวเพจของตัวเองที่ตัวเองขายสินค้า ถ้าใครขายได้แล้วก็ขายเลย มันก็ยิ่งดีในการนำเสนอในวันนั้นว่าเรามีการยิงแอดโฆษณาแล้วโอ้ ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วเธอสามารถไปยิงแอดได้แล้วเธอขายของได้แล้ว เธอสามารถรีวิวสินค้าได้แล้ว ส่วนสินค้าที่เราเอามารีวิวสามารถรีวิวได้ไหมตัวที่เป็นตัวแบรนด์ที่เขาทำไว้แล้ว เอามาลงได้ เพราะว่าเราขายสินค้าแบรนด์เดียวกันกับเขา ถูกไหมครับ เวลาที่เราไปเป็นตัวแทนจำหน่าย เราสามารถเอามาลงได้แล้วก็เอารีวิวเขามาลงได้แล้วเราสามารถขายของได้เลยหลังจากนี้ขายได้เลยครับ อาทิตย์หน้าก็แค่ส่งลิงก์นี้มาส่งลิงก์เพจนี้มาแล้วก็ present ครูแค่นั้นเอง จะมีผู้บริหารเข้ามานิเทศด้วยมานั่งฟัง กับพวกเราด้วยนะครับ โอเคนะครับมีอะไรสงสัยไหมถ้าไม่มีครูจะได้ปล่อย ให้พวกเราไปปฏิบัติ ไม่มีนะครับ ถ้าไม่มี ไว้แค่นี้นะ โอเคนะครับถ้าไม่มีแล้วก็ไว้เพียงเท่านี้มีใครยังไม่ได้เช็คชื่อไหม ไม่มีนะครับ โอเค งั้นวันนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าวันนี้ครูคิดว่าพวกเราเนี่ยได้ รับความรู้มาก แล้วก็ครูได้เห็นผลงานของพวกเราแล้วครูเชื่อว่าพวกเราต้องทำได้แน่นอน นะครับครูเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ part ต่อไปที่เราจะนำเสนอ ครูก็เชื่อว่าบางคนเนี่ยจะต้องมีการขายสินค้าจริง ๆ แล้ว นะครับ ครูตั้งเป้าไว้แล้วนะครับว่า ทุกคนจะได้นำเสนอในเรื่องของการขายสินค้าด้วยแล้วนะครับ ไม่ใช่แค่ให้ไปหามาแล้วตอนนี้ นะครับ ทุกคนต้องมีสินค้า ที่จะขาย แล้วก็อาจจะขายได้แล้ว โอเคนะครับ ครูหวังไว้ว่าอย่างนั้นนะครับ โอเค วันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ โอเค ขอบใจพวกเรามาก แล้วก็หลังจากนี้ก็เป็น part ปฏิบัติก็ให้เราได้ไป จัดการนะครับ ตามใบงานที่ครูได้มอบหมายในวันนี้ได้เลยนะครับ โอเค บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ สวัสดี
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ